สวัสดีนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังปูเป้นะครับผมแม่แม่ เช้านี้ก็มา ถ่ายคลิป น้ำมนต์อุ๋งอิงแล้วก็ พายหนึ่งนะครับวันนี้เอามา ผูกร่วมกันนะครับผม นี่มาเป็นยืนเป็นพระเอกให้นะครับผมในไลฟ์นะครับผม พายหนึ่ง อยู่กับเด็กๆนะครับผมสองเชือกนะโอ้ยค้ำกันแล้วค้ำกันแล้ว เด็กน้อยหยอกกัน มาหยอกกันหยอกกัน มาโชว์เนี่ยสองตัว ค้ำกันเนี่ย องอิงกับน้ำมนต์นี่ครับ นี่ก็ขยันเดินซะเหลือเกินครับเดินไม่หยุดเลย น้ำมนต์
ไปยืมเต็นท์เมื่อวานว่ายังไง
เช้านี้ไม่มีแดดนะครับ เข้ามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งนะครับผม ให้กับช่องพังปูเป้ด้วยนะครับผม เราจะมาอัปเดต ให้ดู เรื่อยๆนะครับ ความสวยความน่ารักของช้างเอ้ยน้ำมนต์ถอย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ยก๊อปมาเอาออกนี่ <laughs> น้ำมนต์ อยู่นิ่งๆหน่อย เห็นกล้วยห้อยแขวนไว้ไม่ได้เลย มากินอย่างเดียวเลยนะครับ ดูองค์อิงนิ่งมาก ไม่สดเหมือนน้ำมนต์เลยน้ำมนต์นี่เดินอย่างเดียว มามากินยังอยากกินยัง ชมพระเอกครับชมพระเอกต่อครับ อ่าอ่าอ่า อ่า หาของกินอย่างเดียวเลยครับ จ้าก่อนจ้าก่อนขอเสียงหน่อยเสียงหน่อยเร็ว สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้าก่อน เสียง อ้าวไม่มีของกินไม่ทำ ก่อนช้างก็โสเลกันอะไรไม่รู้ครับ <laughs> ถอยถอยองค์หญิงถอยจะไปหยอกกับพายหนึ่งแล้ว เออถอยถอยถอย องค์หญิง อย่าไปใกล้พ่อพลาย บรรยากาศช่วงเช้านะครับผมก็จะประมาณนี้ครับอยู่ที่ โรงช้างของ น้องน้ำมนต์นะครับผม ก็จะคึกคืนครับวันนี้นะครับ สองเชือกน้อยหยอกกันดีกว่า น่ารักนะครับสองเชือกนี้
มาเล่นด้วยที่บ้านน้องน้ำมนต์แม่
เอาค้ำกันหน่อย ช้างศึกครับช้างศึก เอาช้างศึกหน่อยสองเชือก ไม่มี กิจกรรมไปไหนเลยนะครับผมอยู่บ้านนะครับผมช่วงนี้ ยังไม่ได้ออกทัวร์นะครับผม ก็จะพากันอยู่บ้านแล้วก็มานั่งเล่นสังสรรค์กันนะครับผมในแต่ละวันนะครับ น้ำมนต์น้ำมนต์แอแอ อันนี้เขาทำ ผ้าบัง บังแดดนะครับน้ำมนต์ก็ สนครับ ตามภาษาช้างเด็กนะครับ จะไปแกะออก มานี่มานี่เร็วน้ำมนต์ มานี่มานี่เร็ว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 
ตอนแรกว่าจะไปไลฟ์ที่
มานี่มาน้ำมนต์เร็ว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 จ้าจ้าขอเสียงหน่อย ขอเสียงก่อนเสียง สวัสดีค่ะก่อนนะสวัสดีจ้าก่อนอาจ้าเร็ว จ้าโอ้ยสั่งบ่ได้เลย สวัสดีค่ะก่อนเร็วเสียง บ่มีของกิน ไม่มีของกินไม่ทำให้ นะครับชมพายหนึ่งต่อนะครับ เออ เมื่อกี้ก็มีเหตุการณ์นาทีระทึกนะครับผมเมื่อกี้น้ำมนต์ ไป จับ ไอ้ที่ผูกเปนะครับแล้วก็ เกือบล้มทับแม่ควานนั่งไลฟ์สดอยู่ <laughs> เมื่อกี้ นาทีระทึก เกือบหัวจะแตกแล้วนะครับ น้ำมนต์ทำทำเรื่องนะครับ ต้องเอาหญ้าให้กินเรื่อยๆครับไม่งั้นซนมาก น้ำมนต์เอาเรื่องเหมือนกันนะครับผม อ่าอย่าลืมนะครับผมแม่ๆก่อนที่จะจบคลิปก็ฝากคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ด้วยนะครับผมให้กำลังใจคนเลี้ยงช้างแบบบ้านๆนะครับ โคจสารของเรานะครับ ชีวิตของคนเลี้ยงช้างควานช้างนะครับผม ให้กำลังใจกันได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตถ่ายให้ดูเรื่อยๆนะครับผม เจอกันคลิปหน้านะครับผม ลาไปกับพายหนึ่งแบบหล่อๆเลยนะครับวันนี้ สวัสดีครับ